วิธีการยกตาสองชั้น แบบไม่ต้องผ่าตัด มีใครไหมครับที่มีปัญหาเรื่องตาตก ตาดูไม่สดใส แต่ไม่กล้าไปผ่าตัด ช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ หลายคนเข้าใจว่าถ้าเราตาตกจะต้องรีบไปผ่าตัดนะ บางคนคิดว่าการผ่าตัดจะช่วยทำให้ตายกสวยอยู่ถาวร 10 ปี 20 ปีตลอดชีวิต เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ การผ่าตัดข้อดีคือมันรวดเร็ว ได้ตัดได้กรีดได้เย็บเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าผิวของเรายังมีความหย่อนอยู่ กระดูกบริเวณขมับยังมีความสึกอยู่ ถึงแม้เราไปผ่าตัดแล้ว เราก็จะต้องมาฟื้นฟูผิว เสริมเรื่องของกระดูกสึก นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาตนะครับ ปัญหาตาตกเกิดจากผิวบริเวณเปลือกตาของเรา มีความยืดมีความบางครับ มันจะทำให้หนังตาของเราดูตกดูไม่สดใส เคสนี้นะครับ คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ เวลาที่ผิวชั้นบนของเราเด้งขึ้น ไม่ใช่แค่บริเวณเปลือกตาที่ดีขึ้นนะครับ สังเกตบริเวณใต้ตาใช่ไหมเรายิงซ่อมผิวชั้นบน ให้มีความแน่นให้มีความเด้งขึ้น หลังจากนั้นนะครับจะฉีดฟิลเลอร์เสริมกระดูกที่สึกบริเวณขมับ ก็จะยิ่งทำให้ตาตกน้อยลง จบท้ายด้วยการร้อยไหมครับ ก่อนที่คนไข้จะมาเจอหมอซีคนไข้เคยไปร้อยไหม หลายเส้นยกกระเปาะแก้มขึ้นมาปรากฏ 3 เดือนคนไข้บอกมันร่วงแล้วไหมมันขาด การที่เราร้อยไหมจำนวนเส้นเยอะๆ อาจจะเกิดจากการที่วัสดุของไหมเป็นเกรดแบบเดียวกับที่เย็บแผล ภาพนี้คือคนไข้หลังร้อยไหมอิตาลีใช้แค่ข้างละ 1 เส้นครับ เป็นวัสดุเกรด PCLLA จะอยู่ได้ปีครึ่ง คนไข้บอกหน้ากรอบหน้ายังคมกริบอยู่เลยนะครับ ยังไม่ร่วงคนไข้ติดใจไหมอิตาลีครับ เลยมายกตาร้อยเป็นรูปตัววีกลับด้านแบบนี้ครับ แล้วดึงขึ้นมาครับ เพื่อให้ยังคงเป็นหน้าธรรมชาติของคนไข้ จากตาสองชั้นที่หลบใน ตาสองชั้นยกสวยมาก นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาต วันแรกที่คนไข้มาเจอหมอซีตาดูเศร้าๆ ดูโทรมๆจะต้องซื้อสติกเกอร์มาติด ให้ตามันดูไม่ตก คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง แล้วหมอฉีดเสริมกระดูกบริเวณขมับครับ คนไข้ไลน์มาบอกชอบหน้าตอนนี้มาก ตาสองชั้นเขายกสวยขึ้น ช่างติดขนตานึกว่าคนไข้หมอไปกรีดเปลือกตามาแต่ไม่มีนะครับ ไม่มีรอยแผลเป็นเลย เวลาเราอายุน้อยๆ กระดูกบริเวณเหลี่ยมขมับจะเต็มสวยถูกไหมทำให้ตามันสดใส แต่พออายุขึ้นเลข 3 ใครที่รู้สึกตรงนี้มันบุ๋มตามันไม่ยกขึ้นแบบนี้ ให้เสริมกระดูกบริเวณเหลี่ยมขมับครับ หมอซีใช้ฟิลเลอร์แค่ 0.5 ซีซี ฉลองหมอซีได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของเอเชียแปซิฟิก ใครอยากได้โควต้าประหยัด 40% หมอไม่เอาเงินไปจ้างดารา ไม่เอาเงินไปโฆษณาครับ เอาเงินมาช่วยคนไข้ประหยัด budget 40% ครับ และถ้าใครมีเพื่อนๆที่คิดว่าวิดีโอของหมอจะมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ